ในหุบเขาสลิปปี้ฮอลโล รัฐนิวยอร์ก มีตำนานที่เล่ากันมานานกว่า สองร้อย ปี ว่าทุกคืนที่มีหมอกหนา จะมีนักขี่ม้าที่ไร้หัว ควบม้าดำออกล่าหัวมนุษย์ เพื่อนำไปแทนหัวของตัวเองที่หายไปในสงครามปฏิวัติอเมริกา และคืนนี้ หมอกกำลังหนาขึ้นอีกแล้ว
ก่อนเริ่มเรื่อง ใครที่ชอบฟังนิทานผีตอนดึกๆแบบดิฉัน แนะนำให้เปิดไฟ โคมไฟระย้าข้างเตียง โคมไฟติดผนังห้องนอน โคมไฟข้างเตียงสไตล์โมเดิร์นเรียบง่าย สักดวงจะได้บรรยากาศหลอนกำลังดีเลย เข้าเรื่องนิทานกันเลยดีกว่านะคะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลึกเข้าไปในรัฐนิวยอร์ก มีหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน เมืองแห่งนี้มีชื่อว่า Sleepy Hollow สถานที่ที่ดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งอดีต ทุกสิ่งที่นี่ดำเนินไปอย่างเชื่องช้า และดูราวกับว่ากาลเวลาหยุดนิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงมากที่สุด ไม่ใช่ความสงบเงียบของมัน แต่เป็นตำนานของ Headless Horseman หรือนักขี่ม้าหัวขาด ชาวบ้านเล่าว่าเขาเคยเป็นทหารรับจ้างของเยอรมันในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา แต่ถูกตัดหัวด้วยลูกปืนใหญ่กลางสนามรบ ตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของเขาก็ยังคงออกมาขี่ม้าค่ำคืน เพื่อตามหาศีรษะที่หายไป บางคนบอกว่าเขาถือดาบ บางคนบอกว่าเขาถือฟักทองแกะสลักแทนหัวของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องไหนจะจริง ไม่มีใครกล้าอยู่ในป่าของสลีปปี้ฮอลโลคนเดียวหลังพระอาทิตย์ตกดิน และในวันหนึ่ง อิคาบอดเครนก็มาถึงเมืองนี้ อิคาบอดเครน ครูสอนหนังสือผอมแห้งเก้งก้าง ขายาวเหมือนนกกระสา ขี้กลัว ขี้โม้ และเชื่อเรื่องผีสุดๆ เขาสวมเสื้อโค้ทยาวเกินตัว และเดินหลังค่อมเล็กน้อย ทำให้เขาดูแปลกไปจากชาวบ้านทั่วไป แต่ถึงรูปร่างของเขาจะดูเงอะงะ อิคาบอดก็เป็นคนฉลาด มีไหวพริบ และใช้คำพูดได้อย่างชาญฉลาด ความรู้คือพลัง และข้าตั้งใจจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ เขาพูดอยู่เสมอ เขาเดินทางมาสอนหนังสือที่หมู่บ้านสลิปปี้ฮอลโล เขาตกหลุมรักแคทรีนาแวนแทสเซล ลูกสาวเศรษฐีสุดสวย แต่มีคู่แข่งตัวฉกาจคือโบรมโบนส์ หนุ่มกำยำหล่อเหลา ชอบแกล้งคน อิคคาบอตเป็นคนช่างสังเกต และที่สำคัญเขาหลงใหลในเรื่องลึกลับเป็นพิเศษ ทุกคืนหลังสอนหนังสือเสร็จ เขาชอบไปนั่งฟังชาวบ้านเล่าเรื่องผีรอบกองไฟ แม้ว่าทุกครั้งเขาจะทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ลึกๆแล้วเขากลัวเรื่องพวกนี้ไม่น้อย คืนหนึ่ง หลังงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิที่บ้านแวนแทสเซล อิคคาบอตได้ฟังชาวบ้านเล่าเรื่อง Headless Horseman เป็นครั้งแรก และเขากลับบ้านคนเดียวตอนดึก Headless Horseman จะปรากฏตัวเมื่อไหร่กันนะ เขาแอบคิดในใจ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้อิคคาบอตสนใจมากกว่าตำนานของนักขี่ม้าหัวขาด เธอคือคัทรีนาแวนแทสเซล คัทรีนาเป็นหญิงสาวสวยที่สุดในหมู่บ้าน เธอเป็นลูกสาวของเบลทาซาแวนแทสเซล ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในสลีปปี้ฮอลโล ไม่ใช่แค่เธอสวย แต่เธอยังมีที่ดินและทรัพย์สมบัติมหาศาล ทำให้เธอเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คืออิคคาบอต เขาไม่ได้สนใจเธอแค่เพราะความงาม แต่เพราะชีวิตที่สุขสบายที่เธอมอบให้ได้ เขาจินตนาการถึงวันที่ได้นั่งอยู่ในคฤหาสน์แวนแทสเซล ทานอาหารดีๆทุกวัน และไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอีกต่อไป แต่เขามีคู่แข่งที่น่ากลัว นั่นก็คือโบรมโบนส์
บรัมโบนส์เป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ แข็งแรง และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในหมู่บ้าน เขามีบุคลิกขี้เล่น เจ้าเล่ห์ และชอบขี่ม้าไปทั่วหมู่บ้านเพื่ออวดความสามารถของตัวเอง ทุกคนรู้ว่าเขาคือคู่แข่งที่แท้จริงของอีชาบอต บรอมไม่ได้ใช้ความฉลาดเหมือนอีชาบอต แต่เขาใช้พละกำลังและเสน่ห์ของตัวเองดึงดูดคาทรีนา และที่สำคัญที่สุด บรอมไม่ชอบอีชาบอตเลย ไอ้ครูผอมนั่นคิดจะมาแย่งหญิงของข้าหรือ บรอมพูดกับเพื่อนๆ พร้อมหัวเราะลั่น เขาเริ่มคิดแผนที่จะกำจัดอีชาบอตออกไปจากหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่ด้วยกำลัง เขารู้ว่าอีชาบอตกลัวเรื่องผีมากกว่าที่แสดงออกมา และตำนานของนักขี่ม้าหัวขาดอาจเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดของเขา บรอมเริ่มเล่าเรื่องราวของ Headless Horseman อย่างละเอียดขึ้น เสริมแต่งให้มันดูน่ากลัวกว่าที่เป็น เขาเล่าเรื่องของชาวบ้านที่เคยพบเห็นเงาดำบนหลังม้า เล่าเรื่องเสียงเกือกม้ากลางดึกที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร และเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณที่ตามล่าหัวของผู้โชคร้าย และโอกาสของบรอมก็มาถึง
คืนหนึ่งคฤหาสน์แวนแทสเซลจัดงานเลี้ยงใหญ่ ชาวบ้านทุกคนได้รับเชิญ รวมถึงอีชาบอตด้วย เขาคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะเอาชนะใจคาทรีนา เขาแต่งตัวดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขัดรองเท้าจนเงา และขี่ม้าไปยังคฤหาสน์ด้วยความมั่นใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาไม่มีวันลืม
แล้วจู่ๆ บรอมโบนส์ก็เริ่มเล่าเรื่อง ทุกท่านคงรู้จัก Headless Horseman ดีสินะ เขาพูดเสียงดัง แขกทุกคนหันมาฟังด้วยความสนใจ บางคนเริ่มหัวเราะ บางคนเริ่มขนลุก พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันจะปรากฏตัวเฉพาะในคืนที่เงียบสงัด เหมือนคืนนี้ บรอมเอียงคอ มองอิชาบอตที่เริ่มตัวแข็งทื่อ เขาเล่าว่า นักขี่ม้าหัวขาดออกไล่ล่าเหยื่อของมัน โดยเฉพาะคนที่เดินทางผ่านป่าดึกดื่น หากมันพบใครก็ตาม มันจะขว้างหัวของมัน หรือบางครั้งก็เป็นฟักทอง ใส่เหยื่อเพื่อแย่งชิงศีรษะใหม่ให้ตัวเอง และเส้นทางที่มันชอบปรากฏตัวที่สุดก็คือ ถนนที่ครูเครนของเราต้องขี่ม้าผ่านคืนนี้พอดี เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วห้อง แต่อิชาบอตไม่ได้หัวเราะด้วย ใจของเขาเริ่มเต้นแรง รู้สึกเหมือนคำพูดของบรอมทำให้บรรยากาศเย็นวูบลงอย่างน่าประหลาด หลังจากงานเลี้ยงเลิกรา อิชาบอตจำต้องขี่ม้ากลับบ้านตามลำพัง ดวงจันทร์ส่องแสงซีดจาง หมอกหนาเริ่มปกคลุมป่า เสียงจิ้งหรีดเงียบลงผิดปกติ ม้าของเขาเริ่มเดินช้าลง ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ตึก ตัก ตึก ตัก เสียงเกือกม้า อิชาบอตตัวแข็งทื่อ เขาค่อยๆหันไปมอง เงามืดของชายร่างสูงบนหลังม้าปรากฏขึ้นด้านหลังเขา เงานั้นไม่มีศีรษะ หัวใจของอิชาบอตเต้นระรัว เขากระตุกบังเหียน เร่งม้าให้เร็วขึ้น แต่นักขี่ม้าหัวขาดก็เร่งตาม เสียงเกือกม้ากระแทกพื้นดังก้องท่ามกลางความมืด มันเป็นเรื่องจริง Headless Horseman มีจริง อิชาบอตตะโกนลั่น ขณะเร่งม้าผ่านต้นไม้ที่โค้งงอเหมือนเงื้อมมือปีศาจ ในที่สุดเขาก็เห็นสะพานไม้ข้างหน้า ตามตำนานบอกว่าหากข้ามสะพานนี้ไปได้ Headless Horseman จะหายไป อิชาบอตตวัดบังเหียนสุดแรง แต่ก่อนที่เขาจะถึงสะพาน นักขี่ม้าหัวขาด ยกบางสิ่งขึ้นเหนือหัว มันคือฟักทองแกะสลัก ดวงตาเรืองแสงจากเปลวไฟด้านใน
Headless Horseman ขว้างหัวฟักทองใส่เขาเต็มแรง มีความลับมาบอก Headless Horseman เขาวางแผนสั่งซื้อ เพื่อเตรียมมาไว้แกล้งคู่แข่งของหัวใจ ตั้งแต่รู้ข่าวว่าจะมีงานเลี้ยงใหญ่ประจำหมู่บ้าน ใช่แล้ว เขาคือ อิชาบอต เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านในสลีปปี้ฮอลโลพบหมวกของอิชาบอตตกอยู่บนถนนลูกรังเก่าแก่ ข้างๆกันนั้น ฟักทองแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ราวกับถูกขว้างลงมาอย่างแรง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกก็คือ ไม่มีวี่แววของอิชาบอตเครนเลย เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บรรดาชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบกัน ต่างคนต่างมีทฤษฎีของตัวเอง บางคนเชื่อว่า Headless Horseman ได้ตัวเขาไปแล้ว พวกเขาเล่าขานกันว่า เมื่อใดก็ตามที่นักขี่ม้าหัวขาดไล่ล่าใคร หากเหยื่อหนีไม่พ้น มันจะพาตัวไปสู่โลกแห่งความมืดมิดที่ไม่มีวันกลับมา ข้าว่าเขาถูกนักขี่ม้าหัวขาดลากลงนรกไปแล้วแน่ๆ หญิงชราในหมู่บ้านเอ่ยเสียงสั่น ขณะมองเศษฟักทองแตกกระจาย แต่มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว บางคนบอกว่าบรอมโบนส์อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ บรอมไม่เคยแสดงท่าทีตกใจเลย เขากลับยิ้มอย่างพึงพอใจทุกครั้งที่มีคนพูดถึงอิชาบอต หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่า บรอมเป็นคนปลอมตัวเป็นนักขี่ม้าหัวขาด หรือเขาอาจจะใช้ตำนานนี้มาขับไล่คู่แข่งออกไปจากเมือง ข้าว่าเขาแค่ขี้ขลาดจนหนีออกจากหมู่บ้านไปเอง บรอมพูดพร้อมหัวเราะเสียงดัง ไม่นานหลังจากนั้น บรอมโบนส์ก็ได้แต่งงานกับคาทรีนาแวนทัสเซล ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขาต้องการ ไม่มีอิชาบอตมาเป็นคู่แข่งอีกต่อไป หลายปีผ่านไป มีพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางผ่านสลิปปี้ฮอลโล เขาเคยพบกับอิชาบอตที่เมืองอื่น และได้ยินเรื่องเล่าจากปากของเจ้าตัวเอง อิชาบอตไม่ได้ถูก Headless Horseman พาตัวไป แต่เขาวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านเพราะความกลัว ในคืนนั้น หลังจากที่เขาถูกไล่ล่า อิชาบอตหนีไปจนหมดเรี่ยวแรง เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถเอาชนะ Headless Horseman ได้ เขาจึงทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วหลบหนีออกจากหมู่บ้านโดยไม่หันกลับมาอีกเลย หลังจากนั้นเขาย้ายไปอาศัยอยู่ในเมืองอื่น ทำงานเป็นผู้ช่วยตุลาการ และใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ห่างไกลจากตำนานของ Sleepy Hollow แต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ตำนานของ Headless Horseman ก็ยังตามหลอกหลอนอิชาบอตอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเกือกม้าดังก้องในยามค่ำคืน ทุกครั้งที่สายลมผัดผ่านราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ เงามืดของนักขี่ม้าหัวขาดยังคงตามหลอกหลอนอิชาบอดไปตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวสามารถครอบงำเราได้มากกว่าสิ่งใด และบางครั้ง ความกลัวนั้นไม่ได้มาจากสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่มาจากตัวเราเอง และคนรอบข้างที่ใช้มันเป็นเครื่องมือควบคุมเรา อิชาบอดเครน เป็นคนฉลาด มีความรู้ และมีความทะเยอทะยาน แต่สุดท้ายเขาพ่ายแพ้ต่อความกลัวจนต้องหนีจากทุกสิ่งที่เขาหวังจะได้มา ในขณะที่บรอมโบนส์ซึ่งอาจไม่ได้เฉลียวฉลาดเท่า กลับเข้าใจจุดอ่อนของผู้อื่น และใช้มันให้เป็นประโยชน์ เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือไหวพริบแค่ไหน หากเราปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวาง เราก็อาจไม่มีวันประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับที่อิชาบอตหวังจะได้ทั้งความรักและฐานะที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายเขากลับสูญเสียทุกอย่าง เพียงเพราะเขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ในขณะเดียวกัน นิทานยังสะท้อนให้เห็นว่า ตำนานและเรื่องเล่าสามารถมีพลังมากกว่าความจริง ไม่ว่าตำนานของ Headless Horseman จะเป็นจริงหรือไม่ แต่ความเชื่อที่ฝังแน่นทำให้มันยังคงมีอิทธิพลต่อผู้คน และอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้อื่น เช่นเดียวกับที่บรอมโบนส์ใช้มันเพื่อกำจัดคู่แข่งของเขา ความกลัวเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด บางครั้งมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่มาจากคนรอบตัวที่ใช้มันเป็นเครื่องมือควบคุมผู้อื่น เช่นเดียวกับที่บรอมใช้ตำนานนักขี่ม้าหัวขาดเพื่อกำจัดอิชาบอต อิชาบอตเป็นตัวแทนของคนที่ต้องการไต่เต้าทางสังคม แต่กลับไม่สามารถเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองได้ สุดท้ายเขาจึงหนีไปจากทุกสิ่ง แม้ว่าเขาจะมีความรู้และสติปัญญา แต่สิ่งเหล่านั้นไม่อาจช่วยให้เขาเอาชนะความกลัวได้ บรอมโบนส์เป็นตัวแทนของอำนาจและความเหนือกว่าทางสังคม เขาไม่ได้ฉลาดกว่าอิชาบอต แต่เขาใช้จุดอ่อนของคู่แข่งให้เป็นประโยชน์ และคว้าสิ่งที่ต้องการมาได้ในที่สุด Headless Horseman เป็นตัวแทนของตำนานและความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ตำนานก็ยังคงอยู่ และคนรุ่นหลังยังคงพูดถึงมันเสมอ แม้ว่าอิชาบอตเครนจะจากไปแล้ว แต่ตำนานของ Headless Horseman แห่ง Sleepy Hollow ยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ และหากคืนใดคุณได้ยินเสียงเกือกม้าดังก้องอยู่ในความมืด บางที นักขี่ม้าหัวขาดอาจกำลังตามคุณอยู่ก็ได้ ตึก ตัก ตึก ตัก
เรื่องเล่าวันนี้จบแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไป
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ
และหากท่านผู้ชมจะกรุณาสนับสนุนช่อง สามารถทำได้ด้วยการกดลิงก์ซื้อสินค้าที่ช่องคำอธิบาย ทีมงานได้ค่าขนมเป็นค่าตอบแทนนิดหน่อยค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ